ดูฮะหมาแย่งกันกินครับ ดูครับหมาแย่งกันกินครับ เมื่อกี้แมวกินไปแล้วครับนี่หมาแย่งกันกินครับอร่อยใหญ่เลยครับ แซ่บหลายด้วยครับ ครับหมาแย่งกันกินเมื่อกี้กัดกันสี่ตัวนะครับมาดูนี่ฮะ มาลูกมาเนี่ยลูกมาดูสูตรใหม่พ่อลูก หนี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 ก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน ดูครับ ครับลูกผมกินแซ่บใหญ่เลย แล้วเกียร์ถังนี้ลูกอ่ะ แล้วถังอ่ะ โอ้แซ่บหลายเด้อครับ ทั้งหมาทั้งแมวทั้งหมูทั้งไก่ทั้ง แพะทั้งเป็ด ทั้งวัว ทั้งห่านนะครับ ครับนกกระจอกเทศน่าจะกินนะครับ โอเคครับ ครับ ขี้ไม่เหม็นฮะขี้ ครับ โอเคสุดเด็ดครับอุบไว้ก่อนแล้วก็จะบอกทุกคนนะครับ สมาชิกคพสทั่วประเทศนะครับเตรียมรับเครื่องแล้วก็รับสูตรนะครับ ครับคพสปทสู้ๆครับผม